สบายดีมึอนี้พ่อกับแม่น้องไอ้สาวร่ามึอนี้แม่น้องไอ้เทียบปลอกผีกปลอกเชื้อสีเมื่อกินแกงมาอีตังดา่างคือเก่าพี่น้องถ้าน้องแค่้องมีมาจะต้องเวียนกำลังคนเด็กกระด้ากระดึ๊กเตรียมไปมเชื้อหมักผีเมื่อกี่น้องเีายสิเบอเอาปลอกผีกปลอกเชื้อไปผักแม่ ไงทิ้งน้องขน,นันเนาไปทำข่าวเพิ่นเลยว่าเพิ่พารถดมและเพิ่นยางในเจ้าหนุ่นี่จะทิ้ไปเเอาเชื้อกับบอกทิกกท้ไปฝากเพี่นเนาะแล้วหุ่นตอนต่อไปี่ัะเชื้อเก็บมาจะชวนพีน่อนเทียมมาใส่กระตาเก็บใส่กระตา่านี่ก็น้องเพร่น้องนี่กด็ดังมาเติเก็บห,หมูหน้อยมา อผักของเหียนบางมันผักมากินแกงหมูไหมก่อนเจ๊สักตาไปเจ๊สักตาเจียมไปเก็บพักจะกินกับแกงหมาไหมด้วยถักอิหดาอีหล่ากินหมักให้ก่อนทีรุแจ๊กเนื้อตามเคื่อนนี่ก็มาหอดเพื่อนแม่คิงน้องขนัน Nó phụ khảo nó phi nó Mà ta không khảo vào dạng Nó còn nóng phê Thứ tông một thừa Phải không? Nó một mà Nó dạng một kính kè ngò mai Nó không khảo vào phần dạng Nó không khảo vào phần ยัยคิงอยู่วเดิเป็นจะไรมาท้ามข่าวแม่คิงน้องขนันพี่น้องอืมท้ามข่าวเฟินมาหอเทื่อนเฟินเลยเราถือว่ากินแกงน้องหมตั้งด่างก็ได้มาแบะด้วย กจะไรลใวะรถปีนี่อ<โ>ย<จ> <serving> <UT> ่างรถปีใสรถแาเออนะโมอย่างจะคืนนะดเออนะจนเจ็บแล้วเนาะโมถ้าพี่น้องมาบึงแม่คิงน้องคนนั้นต่างดพี่เออน้องคนั้นบอกกับ่ตถนาคาม นี่ไรบักพิกกับบักเคือนี่แกบักพีบักเคืออะไรกับเมื่ออมาผักเอายุกับไผ่ับูตามภูเขาอยูู่เขาไป้อย่างย่างรซ้ำขึ้นะบนนแลมีคนดมีคนนทีคนมาเด่นอยู่บนะ ไอ้หุ่นเนะาะอ้เด,ด็่เดินอือมารถจก็อพอซอย้มาอากันบามาถามข้าวต่ว่านี่ก็ได้ปะข้ามียนหันเมียนนี่ของมัดเตข้า,าขอ,อยไปกวดักวดก็ไปกวดคือกัน,กนติดออ่อยด อด่งกนอเห็นแต่ในขีปนะ่ะบ้าเมย์ไ่คิงแต่นยังด้ได้แฉดมากคเลยคือบรว่ายบอกภาษามาเป็นยังเห็นแต่อีนุอีแสมาเว่าไม่ไเอยเพราะว่าไม่์ไ่คิงเป็นยังเด้นี่แต่่าโดดโดมโด จ๋าฮั่นดิบายโอ้ยน้ออีหมอกะแซดมาดูบักเออห็นตีน้ออแซดน่กะแซดต่อคือมีดจักไลจักบ่ไหอาว่าเด้อน่ะอยู่กับไผล่ะบ่มนเพิ่นเด้ออ้พี่น้องเอ้ยพูไก่กเขาในเฮือนพูไก่เขาในเฮือนพูนะ ถ้าเอเฮือนเพด่นเนยพี่น้องเอ้ใกรเขาในเฮือนเดี่ยวซื้อมากินแกงหรือไม่เดี่ยวซื้อมากินแกงหมนี่ยง้อเมื่อยเนอช่วงงนเศร้าเ้อะวันนี้เนอ มันมีคนมาเห็นไข่แล้วเพื่อกะทิอ่าอื่นไปกับไปเด็ดมุยโอ้ภูเขากินหยักนะสบายดีเกาะไอตินี่เ่อส้ากันกินไอติมบ้างเป็นบัตรไปเมื่อก็นอนยู่ดีไม่แห้งน้อเศร้านอนนี้เน้อถึงเมื่อกินแกงน้อม่ทั้งนันบ้านถึคาะ เห็นไม่พอโทนจ้าพ้จะ้างถสมพอดปากซะบาชิมาได้เลยอีกแบมาหัดบ่พออเสด็มาเจ้าคิงเอ้ยขอกระไรข้าเล็กหน่อยเผาเฮียนแต่ก็มีโดดถดขั้นเดียวหันโดดขั้นเดียวหันเนี่ยเที <h <h ่ยวนี่ก็เจ้าขามผากเมื่อกินแกงน้องใหม่ต่อพี่นนอะ เนี่ยทีมอัด3สามอัด4สี่นี่โดจักนี่สักกำลัางเตื่งเตื่องอยู่เออมันแค่วันนี้มันท่างเขาเขาวานกับเปื้อนนะเออชิย้อมใหม่กินข้ามันไดหุ่นอัดอยู่อัด์สามอัด์สี่พี่น้องเอยพุ่น ไปเจอกันอยู่ต่างด่างเ้อมาไดลยกระเด้าเลพี่น้องนีนี่แกหน่อมไม้พ่นปลารดเออเช่าเสแกรหน่อไม้มมีเฮสมีสวัสดีเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันป็นข้าวเพ่รเออ่นปลารดปลาพี่น้องเลย ูตใหญ่เลยปุ๊บขี้ขีขี้ีดอ้ดาบาเยเก็บบ่มีน้กินแกงนงไม้พีนอพีจักกะเปียกน้ำมาตาน้ด่างลนบบาน เดี๋ยเราก็เกี่ยวเขาคือเรื่อยอยู่ผารอไหวไหนั่งขเขาเรีมออย่งเป็นบุมากม้โอ้แพ้ไหมกินข้าเปียกสวยงอายเลยคนนะกินเมดเด้อใจไหนมิงมี่ข้าเปียกนะ เก็บอย่วะโ้มากินมะนางปิ่นปลาโรตปิ่นปลาโรใหไ่กินแกงนอไหมีกินน้องแกงนอไหมป้าได้มเมนแกงนอไหมเลี่ยงมเมนแกงนอไหมปูมเมนกนแม่าค้มชิงไปหาแต่เล็ก จะคิงมาอยากนี้คุณมาคันดดย้อมนะ้รลยไม่ใช่คิงน้องขนาดนอยากกินแกงนมัยเนี่ยยังอยากอักตีเสแงบ่ตีเป็นตะเกียวเข่าคนอยากยไดเข่าเหรอยืดเขาคนแกงไหม ได้ได้ปลงปลาดหาหลังมืีกยนของัมนี่ยงก่กินแน่ไ่มีปลานี่ออกกระนั้สนองเลยอาเพิ่มีเพ่นึงามดังเอ็นอเี้ยวแย่ไาตเอีเมาเมกห่าอีกแล้ว เสน่ยไปเสี่ยไปเสี hmm. mm ่ยไปเสี่ยอืมนี่ว่าไปที่ไหนมาอีกเออเออนี่ขอพี่ก่อืมเอาไปสด

ไม่ซีไปมองสวยมาเล่นจะไม่เอาหรอกมาเล่นผมว่าวันนี้มาบอกเรื่องรถคายไหนำได้ห้าสิบล้านรถเพิ่นี่นไม่เคืนเขาเจอตรงนี้คลายนี่มีเงินคืนนี่จะรู้ไหนำได้เอาสิบล้านรองมาขลายพ่อไปคล้บ

พี่น้องพิงแกงใหมก็อ้อมมานะเนาะในความจริงก็มัดเขาเมือกี้เป็นผู้คนเดี่ยวเลยเนาะเรียบเขาเพิดกตัดเดี่ยวมอนี้พี่น้องเดวแล้วบอนี่ เดียวเดียวเลื่อมเขาแม่วนะาเข้มชิงมัดเขาพี่น้องวันนี้พ้นมอหับเนาะมันนี้แดดเกียงเลยเเน้องเจีมัดเออน้องจเจี๊มคนไงวะเจี๊ย โป้อะมาฝนสวยเนาะวันนี้เนาะป้ไปยังไปัเหียนพี่เนาะเจียคนเขาคนเขาคนเดียวปาเป็นโภมเนาะ เดี ة, ๋ยวนะพี่น้องไปเปิงกองเขาฮะไปเปิงกองเขาน้ำกันจะมือได้ผลิตผลได้ขนาดน้ำนางได้ยี่นะฮน่ะเพะออกมาน้ำนี่มาห้อยหน่วยใหญ่เก็บห้อยหน่วยใหญ่

แล้เราเหลวสัมมือนีน่าเจนเนาะเลวว่าได้ไหมเมนหนึ่ไงบอสิมาเกี่ยวจ่อยบอสท่านสั่เจ็บห้อยเอาขู่เนี่ยก็น่ก็มาเนี่ยมือได้ได้สิด้พลเนาะเนาะไม่น่าก็ยังมีหลาย นี่ครับพี่น้องนักบุญก่นพ่งดูนี่หักงามบักไมื้อนี้แดดผลบ่ได้มื้อนี้โอ้บักตาลก็ยังอยู่เนาะนี่แหละบักตาลพี่น้องกินมื้อนั้นนี่ในกกนี่แหละัยูโอยงบักตาลีบ่ไอี

Yeah, <I> mm ัมีปอดไผ่ฝนหาฮะมีแดดกว้างนี่เนาะมีไรฝนหยเข้าลงเมาลยเนาะ ยังมีน้ำเกยพอดีมาดูทุนนเจีม,นะม, <laughs> มาแต่เส่มันนอนตุนท <laughs> ุนที่ดูทุน เทปหน่อยแล้วพี่น้องเลือกท่นเกี่น้เขาแล้วมาเ็บหอยไปอบเกปหอยเกปหอยน้ำได้พี่น้องเหอยพี่น้องหอย hoài phi động kiếp hoài phi tụng kiếp hoài hoài đời à mẹ một ướt ra ไปนี่20ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจให้หน่อยนะ <envary>